รับกันเดี๋ยวเราจะต้มกาแฟให้กินก่อนว่า กาแฟแบบต้มแบบ โบราณจริงๆเนี่ยต้มแบบไหนคั่วแบบไหน
อืม ไฟโบราณ
เออก็จะได้กินกาแฟต้มโบราณแล้วก็เราจะได้ดูสวนกาแฟที่นี่ครับว่าออร์แกนิกขนาดไหน แล้วเราใช้ วัตถุดิบในการมาให้เป็นอาหารพืชยังไงบ้างคุณจะได้เรียนรู้ไปพร้อมกันกับเราครับในสวนกาแฟอัตตะนี่แหละไป เทกาแฟก่อน
ใส่กาแฟ นี่รอให้เดือดแป๊บนึง
รอให้เดือดใช่ไหมครับ
ไอตัวกาแฟนี่มันจะตกลงไปข้างล่างหมด
อ๋อ ตัวกาแฟจะตกลงไปข้างล่างเลยเหรอ
ใช่เดี๋ยวดูนะผมคน
อืมเอารอดูรอดูครับ
นี่น้ำ
นี่อัตตะจะคนเสร็จแล้วเนี่ยตัวเนื้อกาแฟครับจะตกลงไปอยู่ข้างล่างหมดครับ ครีมม่ามันจะขึ้น
ไม่ต้องวิถีพิถันอะไรมีอุปกรณ์อะไรมากมาย
เออ
เนี่ยแค่นี้
แค่นี้ก็กินได้แล้วเนี่ยหม้อหนึ่งเอากาแฟของเราไปถุงหนึ่ง
จบ เออ ใช่
เราบดให้ก็ได้
อืม
หรือคุณจะไปบดเองก็ได้แล้วคุณก็ต้มแบบวิธีนี้แหละมันก็กินได้เหมือนกันครับกาแฟรสชาติมันก็
ใช่
อร่อยเหมือนกัน
อร่อยโอ้ย นี่
เอาครก
โคกนี่แหละบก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 
เออ
คั่วสดๆนี่เลยคั่วเสร็จปุ๊บตำคุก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 
นี่แหละการต้มกาแฟแบบโบราณครับ ไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องพิถีพิถันอะไร
ไม่ต้อง
ไอ้พวกกาแฟมันก็จะตกไปอยู่ข้างล่างใช่ไหมเปลือกมัน
สุดยอด ใช่
แล้วก็จะเหลือน้ำอยู่ข้างบน
นี่ ใช่
เออแล้วก็เราก็จะรินน้ำลงสู่แก้วครับ รินน้ำลงสู่แก้วฟ้า แค่นี้
อืม ยกนี่
เออ
ได้กินแล้วนี่
แค่นี้ครับก็ได้กินกาแฟ รสชาติ ที่อยู่กลางไร่กาแฟและต้นกาแฟก็อยู่ตรงนี้ด้วย แล้วคุณเนี่ยที่ชอบกาแฟเนี่ยไม่คิดว่าจะมาทานกาแฟ แบบนี้เหรอแค่น้อยนิดครับเราก็จะ
กินให้หมด
ไม่ให้มันเหลือครับเพราะว่ากากกาแฟที่เหลือเนี่ย ปั๊บเราจะเอาไปไหนครับกากกาแฟที่เหลือ
นี่ไปใส่ต้นไม้ต่อ
เอาไปใส่ต้นไม้ต่อครับ
ไปลงดิน
กากกาแฟของอาตะเนี่ยก็จะเป็น พื้นที่ ที่อยู่ใต้ต้นกาแฟที่เราเห็นเนี่ย พามาดูเลยเดี๋ยวอาตะจะพาไปดูต้นกาแฟทุกต้นที่เขาดูแลทุกต้นครับ ที่ทำให้กาแฟที่นี่เนี่ย มีความหอมอร่อยยังคงคุณค่าความเป็นกาแฟที่อยู่ในธรรมชาติอยู่เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันขอชิมกาแฟก่อนเด้อ โอ้ยกินสิไม่ใช่ชิม อันนี้ปุ๋ยที่อาตะผลิตเอง ก็จะกองไว้ตรงนี้ครับ ก็ทุกอย่างผลิตเองหมด นี่คือปุ๋ย เมื่อหมักได้ที่เสร็จแล้วครับก็จะนำมาใส่ ในพื้นที่อันนี้ต้นอะไร
อะโวคาโด
อะโวคาโดครับเขาจะใส่ต้นอะโวคาโดก่อน อันนี้ อย่าได้เห็นแล้วว่าหน้าตาของปุ๋ยอาตะเป็นยังไงนี่เลย ก็คือเปลือกกาแฟครับ
กาแฟนี่
เปลือกกาแฟที่สีแล้วเนี่ยเอาไปหมักหมักกับน้ำจุลินทรีย์ แล้วก็กับดินส่วนใครอยากได้ดินก็จะเอาดินเข้าไปให้ อันนี้ เวลาใส่ ก็จะ ถอนต้นหญ้าที่อยู่ข้างทางออกครับแล้วก็เอามาปกคลุมหน้าดินใต้โคนต้นอีกเช่นเคยเพราะว่ามันจะทำให้เกิดความชุ่มชื้น กับรากของต้นพืชที่เราใส่ครับนี่มาดูนี่ นี่ปั๊บ วิธีลากลากง่ายๆเลยเนาะ โอ้ ใส่ปั๊บนี่ต้นกาแฟไม่ต้องใส่ เออใส่เฉพาะต้นพืชที่เขาใส่ครับ เออ ส่วน
อันนี้หน่อหวานนะ
นี่หน่อหวานเหรอ โอ้นี่ใส่หน่อหวานหน่อยนึงปั๊บนี่
ง่าย
อันนี้คือ วัตถุดิบทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือเกิดขึ้นเอง จากพื้นที่ตรงนี้ครับแล้วก็ผลิตขึ้นตรงนี้แล้วก็ไม่ให้ออกไปไหนเลยต้นกาแฟก็ใส่เข้าไป ใส่ใส่ใส่นี่คือลักษณะของปุ๋ยที่เอามาใส่ครับก็ใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่ใส่ใส่ โอ้นี่คือสวนกาแฟ ที่พร้อมที่จะผลิตลูกกาแฟและผลไม้ที่อยู่ในสวนเนี่ยให้คุณได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่สดชื่นครับเพราะว่าที่นี่ถือว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่สูงในระดับน้ำทะเลเนี่ย เอ่อจากระดับน้ำทะเลขึ้นมาเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย เมตรครับตรงนี้ ก็จะมาเจออาตะ หนุ่มหล่อแห่งบ้านปางขอนก็จะทำไร่ทำสวนอย่างนี้ ใครอยากมาเป็นเมียเขาเพิ่มก็
เฮ้ย
บอกได้
คนเดียวก็จะตายแล้ว
<laughs> อ่ะจากนี้จะพามาดูเม็ดกาแฟครับเม็ดกาแฟที่เขา ปลูกเพาะปลูกเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้
สมบูรณ์สมบูรณ์
นี่เห็นไหม นี่คือสมบูรณ์
สมบูรณ์
อ้วนท้วนสมบูรณ์ แล้วบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยจะมาซื้อกาแฟของอาตาไปเนี่ยอาตาบอกว่ายังไง
โอ้ผมไม่ขาย
ไม่ขายเพราะอะไรครับ
ใช่ เพราะว่าผม คือทำกับพี่คนหนึ่งมานานละเจ็ดแปดปีแล้วผมไม่อยากขายให้คนอื่น
ไม่อยากขายให้คนอื่น
เราขายคนเดียว
ขายคนเดียวคือ
คือคนที่ เราเชื่อมั่นเชื่อใจตลอด
อืม
มานี่แหละ
อืม
ครับ แล้วก็บางส่วนเราก็เอาไว้กิน
อืม
เราก็เลยไม่ขาย
เออ ไม่ขายให้กับพ่อค้าคนกลาง
ถึงยักษ์ใหญ่มาอะไรใครมาก็เราก็ไม่ขาย
ไม่ขาย
เราถ้ามาเนี่ยมีกาแฟคั่วขาย
มีกาแฟคั่วขายเมล็ด
ใช่
ดิบๆเมล็ดดิบๆไม่ขาย
คั่วแล้วใช่ ไม่ดิบๆไม่ขาย
ถ้าคั่วแล้วปรุงสำเร็จแล้วทำเสร็จแล้ว
คั่วแล้ว ขาย
ผมถึงจะขาย
ใช่
นี่แหละครับเราไม่ขาย เมล็ดพันธุ์สู่ท้องตลาดหรือว่าเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมครับนี่คำพูดง่ายๆของอาตะเลยนะว่าทำไมเกษตรกรไทยเนี่ยถึงแพ้ แพ้การทำเกษตรทำยังไงก็ไม่รวยสักที ทำยังไงก็ไม่ประสบผลสำเร็จสักทีเกิดจากอะไรเกิดจากที่คุณเนี่ยทำการเกษตรแล้ว ขายให้กับใคร
คนนี้คนนั่น
เออ
หลายเจ้าเกิน
เออ
มันก็ ของตลาดมันก็เกินไง
อืม
ของเราไปที่เดียว
อืม
บอกว่าของเราเนี่ยคุณภาพดี
อืม
ออกจากตรงนี้ไปถึงล้าน สองล้านพอ
อืม
ถ้าอยากได้คั่วมา
เออ
แต่ว่าเม็ดดิบเราจะไม่ขาย
ไม่ขายสู่ท้องตลาดเหมือนกับชาวนาขายข้าวให้กับโรงสีครับอาตะไม่ขายข้าวให้กับโรงรับซื้อครับง่ายๆแค่นั้นฉันขายให้ได้ราคาก็คือของฉันมีคุณภาพครับกาแฟที่มีคุณภาพใครอยากได้คั่วก็บอกเด้อเดี๋ยวส่งไปให้นี่กาแฟรสชาติของกาแฟที่อยู่บนยอดดอยนี่คือกาแฟอาราบิก้า หน้าหนาว เมื่อเข้าสู่ฤดูหน้าหนาวเนี่ยไส้เดือนก็จะออกมา
มันออกมาตาย
อ๋อ
มันวางไข่แล้ว
วางไข่แล้วก็จะออกมาตาย
มันจะเกลื่อนถนน
เต็มเลยตรงไหนมีไส้เดือนตรงนั้นคือความอุดมสมบูรณ์ครับ แมคคาเดเมีย อันนี้คือต้นแมคคาเดเมียครับ กำลังฮิตๆส่วนนี้ก็คือพญาเสือโคร่ง ทีนี้ก็ กาแฟที่มันตายแล้ว มันออกลูกแน่เลยหมา ฮะ แมคคาเดเมียออกดอก นี่คือดอกมัน ดอกต้นแมคคาเดเมีย
อ๋อ ไล่หนู
ไม่ใช่ปลูกกาแฟเพียงแค่อย่างเดียว แบล็คเบอร์รี่ว่าอย่างนั้น อันนี้คือแบล็คเบอร์รี่มันก็คือสีดำ
ใกล้ใกล้จะเข้าดำละ
นี่นี่ลูกลักษณะอย่างนี้ครับ นี่เด็ดกินได้ อันนี้คือ แบล็คเบอร์รี่
อันนี้ มอมเบอรี่มอมเบอรี่
เปรี้ยวๆอันนี้มอนเบอร์รี่ครับ หวานเลย อืม ปั๊บ ใครอยากมาเก็บกินแบบนี้ก็มาเด้อ อืมอันนี้จะหวาน
หวานหวาน
อืม หายเหนื่อยเลยอ่ะ อืมแอปเปิลป่าครับ ดูต้นแอปเปิลป่าต้นนี้ หล่นแล้วเจ็บกินได้เลย
คิดได้เลยถ้าหล่นแล้ว
อืม นี่คือแอปเปิลป่าครับ มันจะฝาดๆนิดนึงนะ
รู้ละ
ไปผลิตเองดินผลิตเอง นี่ปุ๋ยอาตะผลิตเองทำเองครับ เออ
หญ้าปกคลุมอยู่
เออ เราไม่ได้โฆษณานะเพราะเราอยากให้เห็น
แรงนี่
นี่
เพียบแมลงมาเลยมา
มาลงแมลงก็ยังอยู่ในสวนครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงครับเพราะว่ากาแฟที่นี่เนี่ยเป็นกาแฟรสชาติที่บอกได้เลยว่าถามว่าอร่อยกว่าใครไหมมันก็ไม่ได้อร่อยกว่าใครครับถามว่าเราอยู่ในแบบออร์แกนิกไหมอย่างเงี้ยการดักแมลงเราก็จะใช้ขวดดักแมลงเอาครับ แมลงก็ยังอยู่ควบคู่กับยาฆ่าแมลงที่เป็นชีวภาพครับเพราะว่าเราทำในลักษณะของชีวภาพครับใครที่ได้ชิมกาแฟอาตะแล้วได้ขึ้นมาสัมผัสแล้วก็บอกได้เลยว่าทุกคนสั่งกาแฟที่นี่ไปเป็น ร้อยๆกิโลแล้วครับ หมักทิ้งไว้อย่างนี้ครับปุ๋ยหมักนี่ เมื่อปุ๋ยหมักเราหมักไว้แล้วนี่ให้ดูเลยว่าปุ๋ยหมักที่หมักไว้แล้วเป็นยังไง นี่จะร่วนซุยอย่างนี้ ดินอย่างนี้เนี่ย เอาไปปลูกอะไรก็ขึ้นครับ อันนี้คือปุ๋ยหมักที่หมักเองทำเองทุกอย่าง ก็คือเศษใบไม้เศษทุกชนิดก็หมักไว้ในนี้เลย
กาแฟอะไรพอดีผมเลยกั้นไว้
ง่ายๆ
แต่นี่
อันนี้คือ
โอ้มดมี
เปลือกกาแฟที่หมักไว้ครับเราก็จะหมักไว้อย่างนี้ มดหมูหนูแมลงก็จะมาอยู่อย่างนี้เลยนี่นี่
มดเต็มแล้ว
แปลว่าพวกนี้มาอยู่ได้เนี่ย ต้นไม้เราไม่ตายครับเพราะว่าพวกนี้คือจุลินทรีย์ทั้งนั้น ที่ที่เอาอะไรมาปลูกนี่ก็ปลูกได้เลย
สุดยอด
ก็ เปลือกกาแฟที่ได้จากการสีครับพอได้จากการสีมาเสร็จแล้วเนี่ย เอ่อก็จะมาหมักอย่างเงี้ยครับพวกไส้เดือนกิ้งกงกิ้งกืออะไรเนี่ยก็มาอยู่อย่างเงี้ย
เดือนก็อยู่ข้างล่าง
เออไส้เดือนเนี่ยสับลงไปในไส้เดือนนี่ปั๊บเลยนี่เดี๋ยวเราจะไปคั่วกาแฟครับคั่วกาแฟให้ได้รสชาติกาแฟแล้วนำเปลือกกาแฟกลับมาทำเป็นปุ๋ยแบบนี้อีกทีหนึ่ง
เอากลับไป
อันนี้ ก็คือปุ๋ยเปลือกกาแฟ
ไปเพาะนะ
อืม
สุดยอดดินแล้วนี่กลายเป็นดินแล้ว โอ้โหเปื่อยนะมันจะชอบไม่ไป
แตกนะ อันนี้เม็ดกาแฟก็กำลังจะแตกโป๊ะแปะโป๊ะแปะออกมา เพราะว่าเม็ดกาแฟที่คั่วเองมันก็จะความหอมมันก็จะแตกต่างจากกาแฟทั่วๆไปตรงไหนอาตะ
อืมก็จะได้ ความที่เป็นแบบกลมกล่อม
กลมกล่อม
แล้วก็เรากำหนดเองได้
เออ
ครับ
อยากเข้มก็เข้มอยากอ่อนก็อ่อน
อ่า ใช่ใช่คือ
ถ้ามาที่เราเนี่ยเราจะสอนวิธีการคั่วกาแฟแบบโบราณให้ด้วย
สอนสอนคั่วได้ด้วย
นี่ สอนคั่วกาแฟแบบโบราณอย่างนี้เลย
คือบางครั้งเราไม่มีเงินซื้อไง
เออ
เครื่องคั่วมันแพงอะไรเงี้ยเราก็คั่วอย่างนี้แหละกินแบบธรรมชาติเลยหมายถึงว่า
เออ เออ
คั่วกินแบบธรรมชาติของเราที่เราต้องการนี่แหละ
เราต้องการขมก็คั่วขม
อ่า
เราต้องการคั่วอ่อนเราก็คั่วอ่อน
อ่อน
แค่นี้แหละ
เป็นแสนไม่ไม่ซื้อ
เมื่อได้กาแฟที่คั่วเสร็จแล้วครับคั่วแบบโบราณครับเราก็จะนำกาแฟครับแบบนี้เลย แบบนี้เลยนี่เลยก็คั่วแบบสดๆใส่ในภาชนะของเราเลยปั๊บเพื่อทำการ
บดกาแฟ
บดให้ละเอียดครับ
ครับ
บดให้ละเอียดแป๊บ นี่ บดจนมันเป็นผุยผงเลย เราจะทำการดริปกาแฟที่ความอร่อยจะอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวดูกันครับ จากนั้นเราก็จะทำการ ล้าง
ล้างกระดาษก่อน
ล้างกระดาษก่อนครับ
นะ
อ่าล้างกระดาษล้างแก
อ่าล้างแก้วให้มันอุ่นก่อน
้ว กาแฟที่ได้เนี่ยครับใส่ลงในภาชนะ
ใส่ เข้าไป
ปั๊บนี่
ปึ๊บ นี่ยังเหลือ
เราก็จะนำน้ำครับ นำน้ำเนี่ยทำการดริปครับดูซิเวลาดริปของอาตะเป็นยังไงเขาจะเท ปั๊บ
เปียกให้เปียกกาแฟก่อน
ให้มันเปียกก่อนเหรอ ให้กาแฟเปียกก่อนเหรอ
ใช่ให้มันทั่วกาแฟให้มันเปียกก่อนเสร็จปุ๊บเนี่ยกาแฟมันก็จะคายกาเฟอีนออกมา
อืม เออ
เพราะมันได้โดนน้ำแล้ว
เออ
มันก็จะดูดลงมาดูดลงมาข้างล่าง
เออ
เพราะถ้าไม่โดนหมดมันก็ไม่มีกาเฟอีนออกมา
อืม อืม
ต้องค่อยๆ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 ลง
อย่าเทน้ำลงหมดทีเดียว ค่อยๆลง หอมเนาะ
อืม
เทลงไปนี่มันหอมเลย กลิ่นไอหมอกขึ้นมานี่หอมทันทีเลยเนี่ย นี่แหละครับรสชาติของกาแฟที่อยู่ในป่ากาแฟที่แท้จริงเราก็พามาเห็นแล้วพามาดูแล้วว่ากาแฟที่ปลูกเนี่ยอยู่ในพื้นที่บ้านปางขอนเขตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับพ่อค้าคนกลางยังซื้อไปไม่หมดแต่ถ้าคุณอยากได้บอกเราจัดหาให้ได้เพราะว่านี่คือกาแฟ รสชาติแบบ ที่ละมุนที่สุด ที่คุณต้องลองชิมครับ นี่แหละกินกาแฟแบบคนเบิกทาง